คลิปนี้เราจะมาเช็คระบบสตาร์ทของมอไซค์นะครับ ของทุกรุ่นนะครับ มันจะคล้ายกันหมดนะครับ ทุกรุ่นจะคล้ายกันหมด ทุกรุ่นจะมีรีเลย์สตาร์ทนะครับ มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับ แล้วก็คันนี้อาการเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียง ตัวนี้ทำงานนะครับ แต่มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ เราจะมาดูกันว่าไฟเข้ามอเตอร์ไหมนะครับ ถ้าไฟเข้ามอเตอร์แล้วมอเตอร์ไม่หมุนคือมอเตอร์เสียนะครับ วิธีเช็คก็คือ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน อุปกรณ์ มีแค่หลอดไฟนะครับ จะเป็น LED หรือไม่ LED ก็ได้นะครับ เราจะมาเช็คกันว่าไฟเข้าตัวนี้ไหมนะครับ ไอรีเลย์ดังมันมีไฟมาไหมนะครับ ถ้ารีเลย์ดังแล้วไฟไม่มาก็คือรีเลย์เสีย ถึงมันจะทำงานแต่มันก็เสียได้นะครับ แต่ถ้าไฟมาก็ กลายเป็นว่ามอเตอร์เสียนะครับ เราก็จะกดนะครับ อย่างนี้ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าที่ระบบมอเตอร์สตาร์ทนะครับ แต่มอเตอร์ไม่หมุนก็คือ มอเตอร์เสียนะครับ อาจจะเสียด้วย อะไรเราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่านี่คือวิธีการเช็คนะครับว่ารีเลย์เสียหรือมอเตอร์เสียนะครับ